เฮียมีโปรโมชั่นดีๆ มาแนะนำ สมัครสมาชิกใหม่รับโบนัส 20%ฝากครั้งต่อไปรับเพิ่มเลย 5%เว็บตรงไม่ผ่านเอเย่นต์มั่นคงปลอดภัย 100%บอลหวยมวยสล็อตคาสิโนสด มีให้ครบที่เดียวจบครบวงจร @mm88over เฮียจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับ สวัสดีครับผมเฮียติ๊กทีเด็ดติดสนาม ตอนนี้เฮียมีกลุ่ม VIP ที่จะพาเล่นบอลสด และรับทีเด็ด VIP ได้ก่อนใคร หากใครสนใจติดต่อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ ทีเด็ดตัวเดียวคัดเน้นๆวันนี้ เรามาอยู่กันที่กัลโช่เซเรียอาคู่ระหว่างนาโปลีและซัสโซโล สถิติ 5 นัดหลังสุดของนาโปลีในลีกนั้นถือว่าดีเลยทีเดียวครับ แม้ว่าอาจจะมีสะดุดแพ้ยูเว่ไปหนึ่งนัดก็ตาม 5 นัดหลังสุดนั้น ชนะเบเนเวนโต 2-1 ชนะอาตาลันตา 4-1 แพ้ยูเว่ 3-0 ชนะเจนัว 6-0 ชนะปาร์ม่า 2-0 ในส่วนของซัสโซโลฟอร์ม 5 นัดหลังสุดในลีกก็ถือว่าไม่เลวเลยครับ เสมอโตริโน่ 3-3 ชนะโบโลญญา 4-3 ชนะโครโตเน่ 4-1 ชนะสเปเซีย 4-1 เสมอกายารี 1-1 ซัสโซโลในเกมนี้มาด้วยความระมัดระวังตัว จะมีลุ้นแบ่งแต้มไปได้แม้ว่าเจ้าถิ่นจะมีชื่อชั้นที่ดีกว่าก็ตามฟันธงเฮียติ๊กขอเชียร์ซัสโซโลจะบุกไปแบ่งแต้มกลับมาได้ในนัดนี้ หากใครสนใจบอลสดหรือรับทีเด็ดได้ก่อนใคร ติดต่อเข้าร่วมกลุ่ม VIP ติดสนามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ โปรโมชั่นดีๆ แบบนี้อย่าลืมไปสมัครกันนะครับ สมัครสมาชิกใหม่วันนี้รับโบนัสเลย 20%ฝากครั้งต่อไปรับเพิ่ม 5%ที่นี่ที่เดียว @mm88over อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดทีเด็ดติดสนามนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ